ตำนานบักจอน สตรีมเมอร์เลี้ยงควาย นี่คือบักจอน ชายหนุ่มบ้านทุ่งที่มีความฝันไม่ธรรมดา มันไม่อยากทำนา ไม่อยากเลี้ยงควาย แต่มันใฝ่ฝันจะเป็นสตรีมเมอร์ระดับโลก เล่นเกมโชว์ทุกวัน ฝันจะได้โดเนทวันละเป็นหมื่นๆ แต่พ่อแม่ก็ไม่เข้าใจบักจอน และไม่เห็นด้วย พ่อแม่บอกว่า บักจอน เลิกเพ้อฝัน แล้วเอาควายไปกินหญ้าซะ พ่อไล่ลูกชายสุดที่รักไปกลางทุ่ง พร้อมกับควายหนึ่งตัว ตอนแรกใครๆ ก็คิดว่าบักจอนจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่กลับไม่ใช่อย่างที่คิดเลย พอบักจอนจูงควายมาถึงเถียงนาเท่านั้นแหละ มันก็ไม่สนสี่สนแปดใดๆ นอนเล่นเกมอยู่บนแคร่แบบสบายใจ เล่นเกม PUBG พร้อมแคปชั่นว่า วันนี้สตรีมจากกลางทุ่งนา บรรยากาศดีดี พร้อมกับควายอยู่หลังเถียง แต่แล้วควายของบักจอนมันไม่ได้อยู่นิ่ง มันเดินออกนอกทุ่ง เข้าไปเหยียบสวนผักของชาวบ้าน และพังรั้วจนพัง ยังไม่พอ มันไปขี้ก้อนโตใส่องค์พระในวัดอีก ข่าวกระจายเร็วพอกับไวรัลติ๊กต็อก ควายบักจอนเหยียบตลาดแตก จนเรื่องถึงหูพ่อ พ่อเดินลุยมาตะโกนลั่น บักจอนสะดุ้ง พ่อตะโกนด่า บักจอน มึงจะเล่นเกมไปถึงชาติไหน อายุป่านนี้แล้วยังเอาแต่นอนเล่นเกม ไม่เรียนไม่ทำงาน ไม่ช่วยทำนา บักจอนก็ตอบด้วยความมั่นใจว่า ผมจะเป็นตำนานครับพ่อ ผมกำลังจะดังแล้ว แต่ทว่าพ่อก็ไม่ไหวกับการกระทำของมัน จึงพูดขึ้นว่า งั้นก็ไปให้พ้นจากบ้านนี้ เอาเกมมึงไปด้วยเลย เสียงประตูปิดปัง พร้อมกับเสียงถอนหายใจของบักจอน ตอนนั้นบักจอนมีแค่โทรศัพท์เครื่องหนึ่ง หูฟังพังๆ กระเป๋าเสื้อผ้าเก่าๆ ออกไปวิ่งตามความฝัน บักจอนเดินลากกระเป๋าเข้ามาในเมืองใหญ่ นอนป้ายรถเมล์ กินข้าวกล่อง 20 บาทวันละมื้อ ตอนกลางคืนก็เปิดมือถือรับจ็อบช่วยคนย้ายของ ได้เงินวันละ 100 200 วันหนึ่ง บักจอนเห็นป้ายเขียนว่า ห้องเช่าเล็กๆ มีปลั๊กกับไฟ Wi-Fi ฟรี แววตาบักจอนมันสว่างวาบขึ้นมาทันที บักจอนได้ไปเช่าห้องขนาดเล็กๆ ฟรี Wi-Fi ไม่มีเตียง นอนบนเสื่อ ใช้ลังไม้เป็นโต๊ะ ต่อเน็ตขอรหัสจากเจ้าของห้องฟรี บักจอนเริ่มหาเงินเพื่อซื้ออุปกรณ์เพิ่มในการไลฟ์สด มันเปิดกล้องไลฟ์ครั้งแรกในฐานะของบักจอน สตรีมเมอร์ห้องเช่ารูหนู วันแรกไม่มีคนเข้าดูบักจอนเลย วันที่สองก็มีคนเม้นต์มาว่า สตรีมเมอร์ไก่กา 55 วันที่สามมีคนติดตามแค่เจ็ดคน ซึ่งสามในเจ็ดเป็นเพื่อนมันเอง แต่บักจอนไม่ท้อแท้ บักจอนตัดสินใจเปลี่ยนแนว เล่นเกมไปก็จริง แต่ขอปักตะกร้าไว้ด้วย เพราะเขาหวังว่าใครสักคนอาจจะกดเข้าไปดู ใครสักคนอาจจะช่วยให้ฝันเขาเดินต่อได้ วันนี้มีงบ 50 จะกินอะไรดี กดตะกร้าเถอะครับ เผื่อบักจอนจะได้ค่าคอมไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกิน บักจอนไม่ได้ขอให้คุณโดเนท ไม่ได้ขอให้คุณแชร์ บักจอนแค่ขอโอกาสเล็กๆ จากปลายนิ้วคุณ แล้วคุณล่ะ คิดว่าบักจอนจะไปถึงฝันไหม กดตะกร้าให้มันหน่อย บางทีแค่กดครั้งเดียว อาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของบักจอน ช่วยบักจอนฝันให้ถึงฝั่ง สตรีมเมอร์ห้องเช่ารูหนู ถ้าอยากให้ต่อในภาค บักจอนเริ่มดังเจอสปอนเซอร์เจ้าแรกก็บอกได้เลยนะครับ